คันนี้ครับ กินนอนน้ำเลยครับไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะครับ อุ้ย ขออยู่ครับขออยู่ ขออยู่ครับมาลุ้นด้วยกันครับ จะอยู่ไหม ขออยู่นะครับหลังนี้ โอ้ยกินอะไรขนาดนี้ครับผม โอ้ยสวัสดีครับผมเต้วิถีบ้านเราครับ วันนี้ก็วันเสาร์วันหยุดนะครับออกมาหาใส่เบ็ดกันนะครับช่วงนี้เพราะว่า น้ำมันเยอะนะครับช่วงนี้ น้ำมัน เยอะนะครับฝนตกเยอะก็ออกมาหาใส่เบ็ดบ่อยนะครับช่วงนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเดี๋ยวมาหาใส่เบ็ดกันนะครับ วันนี้ใช้เป็น เขียด อีโม่นะครับแล้วก็เบ็ด นี่ครับ45หลังนะครับชุดใหญ่นะครับ วันนี้ใช้เป็น45หลังชุดใหญ่นะครับแล้วก็เขียดอยู่ในกระสอบนะครับเขียดก็จับมาเมื่อคืนนะครับไปครับเดี๋ยวเราใส่ไปตามหมายข้างหลังนี่แหละครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะหมานหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมก็ใส่ไปเรื่อยครับเยอะช่องสวยๆก็จะใส่ให้ดูนะครับไปครับ ก็มาใส่หลังนี้กันดูนะครับลองใส่ครับเป็นข้า หลังไอ้แปลงนี้เป็นนาดำนะครับผมเคยมาแล้ว รอบหนึ่งนะครับแต่ว่าคลิปนั้นผมตัดจบไปแค่กลางคืนนะครับเช้านี้ได้ปลาช่อนตัวเป็นโลเลยครับไม่ได้ถ่ายครับเสียดายมากครับที่ไม่ได้ถ่ายพี่น้องดูเพราะว่า ผมต้องรีบไปเก็บเบ็ดนะครับแล้วก็ไปทำงานต่อนะครับ มันก็เลยเวลาน้อยครับก็เลยตัดให้พี่น้อง FC ได้ดูแค่ ช่วงกลางคืนนะครับเสียดายมากครับผม เดี๋ยววันนี้นี่จัดเต็มนะครับวันนั้นใช้เบ็ดแค่20หลังนะครับเดี๋ยว วันนี้จะใช้ทั้งหมด45หลังนะครับเดี๋ยวคอยมาลุ้นมายามไปพร้อมๆกันนะครับผม แต่ช่วงนี้นะครับฝนตกบ่อยนะครับ คนเฒ่าคนแก่เขาจะบอกว่า ถ้าฝนตกบ่อยๆนะครับให้ปักปลาน้ำตื้นๆนะครับเพราะว่าปลาจะหากินน้ำตื้นๆนะครับ ผมก็เลยไล่สายตื้นเลย สายตื้นจากข้างหลังนะลงไปหาลึกนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่า น้ำลึกกับน้ำตื้นนี่ปลาไหนจะกินดีกันนะครับ ไปครับไปลุยกันต่อครับใส่ตัวนี้หนึ่งหลังครับแต่ไปลุ้นพร้อมกันครับ โอ้ใส่เบ็ดก็จะเสร็จนะครับ โอ้โห เมื่อยเลยครับรอถ้าเย็นเลยนะครับฝนก็เหมือนทำท่าจะมานะครับใส่เบ็ดเสร็จแล้วนะครับไปครับเดี๋ยวเดินกลับไปดูนะครับไปแบบไวๆเลยนะครับ หลังไหนหมดก็จะเปลี่ยนเขียดไว้นะครับเผื่อหลังไหนกินก็จะถ่ายให้ดูนะครับไปครับลุยกันต่อครับ ไปลุยยามรอบแรกเลยครับเหมือนยามรอบแรกนะครับเผื่อมีตัวครับผมไปครับ มาดูสองหลังนี้มีอาการนะครับหลังนู้นนะมีปลาติดนะครับแต่หลังนี้มีรอยกินนะครับ จะอยู่หรือเปล่านะครับ โอ้ไม่อยู่นะครับแต่หลังนี้มีปลานะครับ ดูครับตรงนี้มีปลาครับ กดคันนวบเลยครับกดคันนวบเลย โอ้แม่ลูกคอกหรือเปล่านะครับ มีลูกคอกอยู่ตรงนู้นนะ ถ้าแม่ลูกคอกเราก็จะปล่อยไปนะครับ นู่นครับ เห็นไหมครับลูกคอกกิ๊บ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 อยู่นู้นนะครับ ไม่เอาดีกว่านะครับตัวนี้ปลดปล่อยไปนะครับ ให้มันไปเลี้ยงลูกมันต่อนะครับลูกมันอยู่ตรงนู้นนะครับ ไปครับปล่อยมันไปครับผมเดี๋ยวขอปล่อยปลานะครับอย่างเช้าๆครับผม เมื่อคืนก็จะออกมายามเบ็ดก็ ถ่ายคลิปไม่ได้นะครับแต่ก็หมานอยู่ครับได้ปลาไป 4-5 ตัวนะครับ ฝนตกแรงมากนะครับผมนี่ยามกลางสายฝนเลยนะครับ ดูบรรยากาศตอนเช้าๆครับหลังฝนตกพายุก็เข้านะครับ ชมบรรยากาศสวยๆยามเช้าๆผม ไปครับเราไปยามเบ็ดกันครับ ไปลุ้นกันครับว่าจะหมานหรือเปล่านะครับไปนะครับ เอาครับมาลุ้นหลังนี้นะครับคันโก่งๆนะครับแต่ว่ามันไม่ดิ้นนะครับมาลองดูว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เราต้องเดินดูไปก่อนนะครับ โอ้โหสายเบ็ดอยู่ไหนนะครับ โอ้โห คันโก่งไม่มีตัวนะครับ เดินเดินดูมาก็ มีอาการอยู่นะครับเบ็ดลอยตีลอยกินแต่ว่าไม่ติดเบ็ดนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เบ็ดเราก็เปลี่ยนมาใหม่นะ หรือว่าจะเป็นปลาป๊อกนะครับ ไปครับไปลุ้นกันต่อครับตราบใดที่ยังไม่หมดเบ็ดยังมีหวังครับไปครับ เอามาชมหลังนี้ครับ เหมือนจะมียวบๆนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นมาดูนะครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ จะมีตัวหรือเปล่าครับมาลุ้นครับ อ้าวเห็นตัวแล้วครับ มาครับแต้มแรกเห็นตัวแล้วครับ ตัวไม่โตเท่าไหร่นะครับ โอ้ตัวสวยๆอยู่นะครับ มีรอยเหมือนปลาช่อนใหญ่กัดมันด้วยนะครับ หมายนี้ผมคิดว่ามีปลาช่อนใหญ่นะครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันต่อนะครับ มาครับแต้มแรกมาครับ เช้านี้ หมานๆครับผม ปลาเมื่อคืนฝนมันตกนะครับ ปลามันก็เลยเชิงจะกินห่างๆนะครับเมื่อคืนเราก็ได้ไปหลายตัวนะ แต้มแรกมาครับ ไปครับลุยกันต่อครับผม น้องสองคันติดครับผม มาดูครับ อุ้ยเห็นผมมีหนังปลาแล้วนะเดี๋ยวผมขอเอาก่อนนะครับต้องใช้สองมือนะครับ โอ้ย เหมือนจะตัวโตเลยนะครับ เอา ตัวดีเหมือนกันนะครับ โอ้โห ตัวที่สวยครับตัวนี้ แต้มสวยๆมาครับ อ้าวเริ่มหมานครับเช้านี้เริ่มหมานครับ เช้าเช้าเริ่มหมาน อุ้ยตัวสวยนะครับตัวประมาณ 3-4 ตัวโลนะครับ โอ้พอได้ลุ้นอยู่ครับอย่างนี้ เอามัน เอา สองหลังติดเลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ครับอย่างนี้เช้ายังมีลุ้นต่อนะครับ ไปกันต่อครับผมไปลุ้นกันต่อ มาชมหลังนี้ครับเห็นคันนวบๆนะครับ เอ้ามันกินไปพันต้นอันนี้ครับ ติดหญ้าซะด้วย เอ้ามาครับมาครับ มาแล้ว โอ้ตัวพอได้ครับผม ตัวสวยๆอยู่ครับ ครับขอเก็บครับผม รุ่นสวยๆครับผม ชมหลังนี้ครับหลังนี้มีอาการนะผม โอ้ว่าแล้วครับปลายก้มหน่อยๆครับ ต้องมีตัวนะครับเมื่อคืนผมยามกลับไปต้อง3 ทุ่มครับยังไม่กิน เช้ามาก็ตายนะครับปลา ตัวสวยๆนะครับ รุ่นแบบเท่าดำมีดนะครับโอ้โหกัดอยู่ในน้ำเมื่อกี้นี้กัดบอก ที่ทำไมไม่กินเบ็ดแล้วนะครับแปลกมากเลยครับ มันล่อหน้าล่อตาครับต้องมีซ้ำนะครับอย่างนี้ ไปครับผมขอเก็บครับวันนี้ ตุยไปแล้วครับ โอ้หลังนี้มีอาการครับผม เมื่อกี้ผมเดินมาเหมือนจะนวบๆนะ เราไปดูครับปลาเลยครับ เฮ้ยมีปลามีปลา โอ้ย ของใหญ่ของใหญ่ครับผม นี่ครับ โอ้โหโคตรไอหมอนะครับดูครับยังใหญ่ครับผม โอ้ยอย่างนี้สัก10 ตัวชูฉี่สบายเลยนะครับ โอ้ เก็บครับเก็บ ตัวสวยๆครับผม เรียบร้อยครับเข้ากระสอบ แต้มที่5ไปครับแต้มที่5มาแล้วครับผมหมานอยู่ครับวันนี้ ไปครับไปลุยกันต่อครับผม เบ็ดจะปักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเดินมาเก็บอีกทีนะครับ ไปครับ มาชมหลังนี้ครับผม ปักไว้ในนาที่เขาตีครับ ที่เขาปั่นไว้ครับดูครับหมายเป็นอย่างนี้ครับแล้วน้ำมันขึ้นมาท่วมนะครับ มีปลานะครับหลังนี้ โหตัวเหมือนจะดีด้วยนะ แต่ทำไมตายครับ โอ้ตัวสวยเลยครับ มันเหมือนมีรอยอะไรกัดเลยนะครับ นี่ครับ อุ้ย ดูที่ตัวมันนะครับ เหมือนมีรอยอะไรกัดมันเลยนะครับ ถ้าไม่มีตัวอะไรกัดมันคงไม่ตายนะครับ น่าสงสัยนะครับอย่างนี้ ไปครับขอเก็บครับผม มาชมข้างหลังอีกหนึ่งหลังนะครับหันหลังมาเห็นขาวๆครับโอ้มีตัว สวยด้วยนะครับ อ้าวหมานเก้ว เช้านี้หมานจริงๆนะครับ โอ้ ตัวดีๆครับผม เดี๋ยวปลดปลาครับ นี่ครับดูการปลดปลาของผมนะครับ เอาปลาใส่กระสอบนะครับ ไม่ต้องเปื้อนมือเลยนะครับ แล้วก็ปลดง่ายนะครับปลอดภัย นี่ครับ กระสอบนี้จะปลดง่ายมากนะครับปลา ดูว่าเวลาสายพี่ปลากินนะครับชอบม้วนเป็นนี้ครับ ผมใช้ P3 นะครับเบ็ดเบอร์17ก็ลืมบอกครับชุดนี้มัดมาใหม่นะครับ นั่งเหลาได้ 2-3 วันนะครับ เหลาเสร็จก็มัดมาลองเลยครับมีทั้งชุดใหม่ชุดเก่านะครับ ชุดใหม่ก็หมานมาแล้วเหมือนกันนะครับ โอ้พันปิดยุงตุงนางเลยนะครับ เสียเบ็ดหมดนะครับนี้สายเสียหมด ครับปักไว้ก่อนครับแต่กลับมาเก็บครับเบ็ดใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือประมาณ 5-6 หลังได้นะครับไปต่อครับ คันนี้ครับ กินนอนน้ำเลยครับไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะครับ อุ้ย ขออยู่ครับขออยู่ ขออยู่ครับมาลุ้นด้วยกันครับ จะอยู่ไหม ขออยู่นะครับหลังนี้ โอ้ยกินอะไรขนาดนี้ครับผม โอ้ยขออยู่ครับผม อยู่ไหมเนี่ย โอ้ไม่อยู่ครับพี่น้อง โอ้ โหเสียดายครับผม มาดูนะครับว่าเบ็ดเหยียดหรือเปล่านะครับ โอ้โห เสียดายครับ โอ้เบ็ดก็ไม่เหยียดนะครับเบ็ดก็อยู่ปกตินะครับ แข็งมาก โอ้เสียดายปลาครับผม กินนอนน้ำเลยครับ แต่ไม่อยู่ เสียดายแท้ ไปกันต่อครับเป็ดยังเหลือครับผมไปลุ้นกันต่อครับเสียดายครับ ครับผมก็ยามเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันที่บ้านนะครับ โหปลากินมีกินเหมือนจะใหญ่หนึ่งตัวนะครับ กินคันนอนน้ำเลยนะ เสียดายมากครับผม โอ้เบ็ดก็ใหม่นะครับทำไมปลากินไม่อยู่ครับผม คันมันจะอ่อนไว้นะครับผมนี่ชอบปลาแข็งๆนะครับคันแข็งๆครับเวลาปลากินแล้วมันอยู่ดีครับ เสียดายมากครับผม เดี๋ยววันหลังมีโอกาสนี้ต้องมาแก้มือใหม่ครับน้ำกำลังขึ้นนะดูครับชมบรรยากาศสวยๆยาม เช้าๆครับผม ยามเบ็ดก็บรรยากาศดีครับไม่ร้อนครับ พายุก็เข้าฝนตกทั้งคืนเลยครับเมื่อคืนก็ถ่ายให้ดูไม่ได้ครับเมื่อคืนก็หมานอยู่ครับได้มา 4-5 ตัวครับตอนเย็นที่เราปักเสร็จก็ได้มา1ตัว1แต้มครับผม ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูว่ามืดครับไฟก็ไม่ได้เอามานะครับ ก็เลยตัดสินใจออกมาถ่ายเช้าทีเดียวเลยครับ ได้เท่าไหนก็ท่านผู้ชมก็คงได้ชมแค่นั้นนะครับเพราะว่ามันถ่ายไม่ได้จริงๆนะครับต้องขออภัยนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านกันครับไปครับ ครับผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับวันนี้ก็หมานเติบอยู่นะครับพอได้ป่นกันเลยนะครับโอ้ปลา ถือว่ากินไม่ดีครับผมปักเบ็ดเยอะนะปักเบ็ด45หลังนะครับแต่ได้ปลาแค่10กว่าตัวเองครับปกตินี่ตอนที่ยังไม่ได้เหลาเบ็ดใหม่นี่ปัก10กว่าหลัง20กว่าหลังนี่ก็พอได้กินแล้วนะครับแต่นี่โอ้โหปลากินไม่ค่อยดีนะครับเหมือนว่าพายุมันเข้านะครับ ปลามันรู้ฝนนะครับฝนตกปลาก็ไม่ค่อยกินนะครับแปลกมากครับ นะครับมาดูผลงานรวมของเรานะครับเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับนี่ครับผลงานรวมของเรานะครับ อุ้ยมีไซส์สวยๆหลายตัวนะครับ ดูครับ นี่ครับ รวมกับผลงานเมื่อคืนนะครับขังไว้ในถังครับแล้วก็นี่ครับปลากด1ตัวนะครับไซส์สวยนะครับ แล้วก็ นี่อีก2ตัวครับผม ผลงานของเราก็จะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ เป็นไงครับผลงานของเราครับ สวยๆครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปไหนคอยเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ หมานๆไปเลยครับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ